สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพอยอดวอนเก้าสิบเก้า ก็สิไปนมัสการ ถวายพระทหารเสาแก่ พระอาจารย์ลึกลับ ที่ท่านไป ธุดงค์วิเวก เป็นเล่มเดือนนะครับ วันนี้ท่านก็ได้กลับมาแล้วนะครับ เพิ่นก็มีเด็ดๆสามตัวให้ ให้ดังก้องโลกดังยกซ่องเลยนะครับ สิเป็นตัวใดนั่นก็ไปฟังนำกันนะครับเอามาแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ว่าเพื่อจะให้ตัวใดนั่นก็ไปฟังนำกันนะครับตามผมมานะครับ ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพรญาติโยม
สาธุสาธุ ครับกับผมขอ สัมภาษณ์พระอาจารย์นะครับได้ยินข่าวว่าไป เที่ยวที่จังหวัด จันทบุรีไปนะครับสบายดีป่ะครับเนี่ย
สบายดีโยมไปกราบรอยพระพุทธบาท
ครับ ครับ
ของพระพุทธเจ้าอยู่บนยอดเขาคิชกูฏ
ครับการบิณฑบาตก็สะดวกเนาะครับเนาะทั้งหมดเลยจังไดครับนี่
สะดวกสบายดี
ครับผม
กลับมาถึงเมื่อวาน
ครับสาธุสาธุ เพิ่งกลับมาถึง
กลับมาถึงก็
ครับ
นั่งสมาธิ
ครับ ครับ
นิมิตไปเห็น เลขสามตัว
โอ้ครับ
หางเดียว
ครับ
เลขสามตัวอยู่ตรงไหนหลวงพ่อ
เลขสามตัวอยู่ที่ นิมิตมานิมิตที่นี่นะ
ครับ
เมื่อคืนเนี่ย นั่งสมาธิ
มีตัวใดบ้างครับ
มี สี่ เก้าสอง
สี่
เก้าสอง
เก้าสอง
เออนั่งสมาธิเห็น
ครับ
สามตัวหางเดียวชุดเดียว
ครับมีชุดเดียว
อ่าชุดเดียว
ครับ
ถ้าจะตัดก็ตัดเอาพิจารณาเอา
ครับ
นะ
ตัดข้างหน้าหรือตัดข้างหลังอย่างเดียวหลวงพ่อ
ถ้าตัดนะ ตามที่หลวงพ่อมาพิจารณานะมันต้องตัด ตัดเก้าสอง
เก้าสอง
เออแล้วก็สี่สองตัดเงี้ย
ครับ
เอาไปพ่วงเอา
ให้พวก
สี่สี่สี่เก้าไม่ได้ตัดแล้วหลวงพ่อ
ก็พิจารณาเอา อ่าพิจารณา
ถ้าเน้นนี่เน้นชุดไหนหลวงพ่อเอ่อเก้าสองกับสี่สอง
เก้าสองกับสี่สองพอกัน
น้ำหนักเท่า
พอกันน้ำหนัก
น้ำหนักเท่ากัน
กัน
เท่ากัน
พอๆกัน
เป็นเลขนิมิต
นั่งสมาธิเห็นอยู่ที่
นั่งสมาธิ
นั่ง
ใต้
ครับ
สมาธิ
ฐานพระพุทธรูป
ครับ
ใต้ฐานพระพุทธรูป
ครับ
สามตัว
ครับ
ยกขึ้นสามตัว สี่เก้าสอง
ครับ
แต่เราตัดเอาสองตัวเผื่อมันมาทั้งสองตัวสามตัวเผื่อญาติโยมโชคดีมีใจกัน
ครับสาธุสาธุ
ถ้าเน้นนี่เน้นบนหรือเน้นล่างคะหลวงพ่อ
หางเดียว อันนี้ บนอย่างเดียวนะ
เอาเน้นบน
ครับ
บนอย่างเดียว
ครับ
ถ้าเห็นสามตัวสมมติจะเป็นไปทางบนมากกว่า
ครับ
อืม
ส่วนเลข <coughs> เลขรางบ่บ่ได้เห็นเล่นมาครับนี่
ไม่เห็นนะเห็นแต่สามตัวเนี่ยสี่เก้าสอง
ครับ ไม่ครับ ครับเออเด็ด
แล้วก็ตัดพิจารณาเอา
ครับ เด็ดๆเลยนะครับนอนนี้เนาะ
จากอาจารย์ลึกลับ
ครับ
ขออวยพรชัยมงคลให้
หางเดียวนะคะ
ครับ
ช่อง พ่อยอดวร เก้าเก้าช่อง
ครับผม
นนทิยาพารวย น้องอันพารวย
ครับ
นนทิยาห้าเก้า
นนทิยาห้าเก้าอ่า
ค่ะ
ขอให้ถูกยกช่องขอให้ได้เงิน ล้าน
ส
โชคดีมี
สา
า
ชัย
ธุสาธุครับ
ธุ สาธุสาธุ ขอให้เอฟซีโชคดี
ขอเจริญพร
ครับ
ขอให้รวยยกช่องนะ
สาธุขอให้
สาธุสาธุค รับ
เอฟ ซี เป็นที่พึ่งของให้หลวงพ่อโปรดผายโชคลาภให้ เอฟ ซี นะคะ
ครับ เอฟ ซี ก็ก็รอดีครับว่าอันอาจารย์ลึกลับอัน ติดต่อท่านได้ไหม นี่มีคนคอมเมนต์มาว่า
อ่า
ครับ
งวดนั้น หลวงพ่อให้อะไรนะให้แปดห้า
แปดห้ามันออกห้าห้าข้างล่าง
ที่ว่า
เออ
กุมารทองเอาปลามาห้าตัวกุมารห้ากุมารมันออกห้าห้าข้างล่าง
เออ
ค่ะ
เราเรียกว่าเราจะจะจะจับถูก
ลูกลูกศิษย์เขาก็จับได้อยู่
บางคนก็ตีไม่เป็น
เอองวดนี้กุมารทองได้ทำอะไรให้ไหมครับนี่ได้หาอะไรมาไหม ให้ให้เห็นเป็นตัวเลขไหมครับนี่
ยังยังเนี่ย เที่ยวนี้กุมารทองยังไม่มา
ครับผม
นะถ้าก็เล่นปกติเขากินน้ำแดงกินขนมข้าวต้มปกติธรรมดา
ครับ ก็
แต่เลขนี้อยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป
ไปใต้ฐานพระพุทธรูป
นั่ง
ครับผม
พิจารณาเลขขึ้นอยู่ใต้ฐานท่านสี่ เก้าสอง
อ๋อ
ตัวสีแดงเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
อันนี้เป็นสีดำ
ครับ
ค่ะ
เป็นสีดำสามตัวขึ้นชัดเจน
พระพุทธรูปองค์นี้เคยให้โชคให้ลาภไหมหลวงพ่อ
เคยให้โชค เข้าสามตัวเคยเข้าสามตัวโต๊ด
ครับ
เคยเข้าแล้วเคยเป็นตัวสีสีสีเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
นี่ก็เป็นสีดำ เข้าสามตัวแต่เข้าโต๊ดลูกศิษย์ถูกไปอยู่สามเจ้า
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เห็นสามตัว
ครับ
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
หางเดียว ตัดได้ก็เก้าสองกับสี่สองเน้นบนใช่ไหมคะ
ส่วนมากเป็นข้างบนนะ
ครับ
ค่ะแต่ก็กันล่างไว้ก็ดีเนาะ
พิจารณาเอา
พิจารณาครับ แต่ปกติถ้าเป็นสามตัวคงเป็นเป็นบนมากกว่าเนาะ
สามารถจะเป็นข้างบนที่เห็นสามตัวต้องออกข้างบน
ครับ
ลูกศิษย์เคยถูกโต๊ดมาแล้ว
ครับ ครับ
เขาไปแทงสามตัวเต็งแต่ออกโต๊ด
ออกตัว
คนโต๊ดได้
ครับ
อืม
บางครั้งก็เข้าสามตัว
ครับ ก็ได้ยินข่าว กลัวว่าพระอาจารย์กลับมาถึงก็ได้นำอาหารภัตตาหารพร้อมทั้งสังฆทานนะครับ มาถวายหลวงพ่อนะครับ
ขอเจริญพรด้วยนะ
สาธุสาธุ
ได้สร้างบุญสร้างบารมี
ครับ
ของญาติโยมไป
ครับ
บุญก็จะนำความสุขมาให้ญาติโยมดังนี้และก็ได้โชคดี
สาธุสาธุ
มีชัยถูกรางวัลที่หนึ่งได้
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุขอให้เอฟ ซี โชคดีกับหลวงพ่อนะคะ
คอย ครับ
ขอเจริญพร
ขอเอฟ ครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
อัน เมื่อกลับมาแล้วจะจะได้กลับไปอีกไหมครับนี่ไปจันจันทบุรีนี่
ไม่ได้กลับไปแล้ว
ครับ
เสร็จธุระเขตนี้เสร็จก็จะขึ้นภาคอีสานบนตอนบน
ครับ
ตอนนี้พักอยู่ที่นี่ก่อน
ครับ อ๋อขึ้นอีสานตอนบน
พระอาจารย์ลึกลับก็ขออวยพรชัยมงคลให้ญาติโยมที่ติดตามช่องนนทิยาห้าเก้า ช่องพ่อยอดวรเก้าเก้า ถูกยกช่อง
สาธุสาธุค่
สาธุสาธุครับ
ขอให้ได้เงินล้านทุกๆคนแน่
ะ
ครับสาธุสาธุ
สา ธุค่ะ
ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คิดถึงนะครับแต่หาหาเลขโทรไม่เห็น <laughs> เลขโทรของพระอาจารย์เนี่ยรู้ว่าเขียนไว้ตรงไหน
เออ ไม่เป็นไร
ครับ
ตอนนี้ก็หาเห็นแล้วล่ะโทรไปเมื่อเช้านะ
ครับครับครับ ครับก็ได้ได้ ได้โน้ตไว้แล้วนะครับ เพราะว่าไว้ที่หาเห็นง่ายๆนะครับ
อ่า
ครับ
ค่ะก็สรุปแนวทางของหลวงพ่อลึกลับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกนี่นะคะหลวงพ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นนิมิตเห็นอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป เก้าสี่สองหางเดียวนะคะหลวงพ่อเพิ่นตัดให้
สี่เก้าสอง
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 เราผิดค่ะ สี่เก้าสองตัดลงมาก็เป็นเก้าสองกับสี่สองหลวงพ่อบอกว่าเน้นบนนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางของหลวงพ่อลึกลับเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหลวงพ่อเพิ่นก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งสองของเฮาขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยรางวัลใหญ่นะคะ กราบขอบคุณหลวงพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับหลวงพ่อนะคะ
ขอเจริญพร
ครับสาธุสาธุ
อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุสาธุขอให้ถูกยกช่องนะครับเนาะ
เออ
ขอให้ช่องของพ่อยบเก้าเก้าประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ขอให้ <coughs> มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับพอเป็น ช่องเล็กๆอยู่นะครับก็เพิ่งจะทำก็อาศัยบารมีของพระอาจารย์นะครับจะได้ช่วยนะครับเพราะว่าจะได้เท่าที่ทำมาก็อาศัยพระอาจารย์ได้ช่วยนะครับทำให้ ผ่านช่องได้นะครับครับ
เออย่อมผ่านช่องได้ก็ดีใจด้วย
ครับ สาธุสาธุเถอะ
เออ
ถ้าถ้าไม่ พึ่งบารมีของพระอาจารย์นี่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านตรงไหนนะครับตอนนี้ก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับสาธุสาธุ
เออขอเจริญพรนะ
ครับครับ ครับ ครับสำหรับ
บ่นั่นเอาหมด
คลิปนี้นะครับของพอยอดว่อนก็ของพระอาจารย์ลึกลับ เพิ่นกะไห้มา ในงวดหนึ่งเมษา หกหกนี่ก็ สี่เก้าสองนะครับเด็ดๆเลยนะครับ ก็เน้นสองตัวเก้าสองสี่สองนะครับเห็นแล้วนะครับเนาะก็หวังว่าคงสิ เขียนน้ำกันแล้ว ดังนั้นในคลิปนี้ผมพอยอดว่อนเก่าสิขอยุติในการลงคลิปอยู่ตัวไว้เพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ